วันนี้เช้าเช้า มานั่งสมาธิอย่างนี้ดีแล้วเรามีจิตมุ่งมั่นดี ฝนจะตกแดดจะออกเราก็มา ตื่นเช้า มาทุกคน เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อมาปฏิบัติธรรม เพื่อได้มรรคได้ผล ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละยังได้บ้างไม่ได้บ้างนั่งสมาธิไป ดูลมหายใจไปก่อนเช้าๆอย่างนี้ จิตเราจะแจ่มใส ดูลมเข้าดูลมออกที่เคยแนะนำไปละดูลมเข้าลมออก แต่ถ้า บางคนได้สมาธิแล้วจะพิจารณาธรรมก็ได้ คนที่ยังไม่ได้ถ้าฟุ้งจิตฟุ้งพิจารณาอะไร พิจารณาเรื่องง่ายๆเรื่องร่างกายของเราเนี่ย กายของเราเนี่ยประกอบด้วย ธาตุทั้งสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเรียกว่ามหาภูตรูปคือรูปใหญ่ แล้วก็จะมีอีก จะมีอีกสองอย่างที่เข้ามาก็คืออากาศธาตุ กับวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุนี่คือธาตุรู้ เข้ามาในร่างกายนี้แล้วก็มา ยึด ธาตุรู้นะมายึดกายนี้ว่าเป็นเราเป็นของเรายึดไปหมด เข้าไปรู้หมดทุกอย่างในร่างกายเนี่ยคิดว่าเป็นเรา ที่เราตัดไม่ได้ทุกวันที่เราทุกข์เนี่ยก็เพราะว่าทุกข์จากกายนี่แหละที่เราไปยึด ธาตุรู้เนี่ยมันไปยึดไปยึดธาตุธาตุทั้งสี่ที่เรียกว่ามหาภูตรูปเนี่ย รูปใหญ่ เราไปยึดว่ามันเป็นเรามันเป็นของเรา ทีนี้พอเรามานั่งมานั่งสมาธิเนี่ยพอจิตเราสงบแล้วมาคิดแยกเป็นส่วนๆให้รู้ว่ากายเนี่ยมันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ที่เรียกว่ามหาภูตรูปคือรูปใหญ่ ก็ธาตุดินธาตุดินก็คือ ผมขนเล็บ ตับไตไส้ปอดกระดูก ที่เรา เคยแนะนำไปละเรียกว่าอาการสามสิบสองที่ในกายนี่ก็คือ ตับไตไส้ปอดทุกอย่างที่มันประกอบกันขึ้นที่มันเป็นส่วนที่แข็งเนี่ยเรียกว่าธาตุดิน มันก็ไม่จีรังยั่งยืนเราพิจารณาทีละส่วนก็ได้ เราพิจารณาว่า ธาตุดินเนี่ยมันก็ไม่ไม่อยู่ยงคงกระพันมันก็แตกสลายไป มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปมันผมของเราเอาง่ายๆที่เราเคยแนะนำ มูลปัญจกรรมฐานกรรมฐานเนี่ย พิจารณาห้าอย่างสิ่งที่เราเห็นด้วยตาตัวเอง ก็คือดูผมผมนี่ก็เออ มันดกดำแล้วมันก็หลุดร่วงไปแล้วมันก็งอก เราดูขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกันที่เคยแนะนำไปแล้วนั่งคิดไปตอนเนี้ย คิดไปโอ้มันก็ไม่จีรังยั่งยืนนะ ธาตุนี่คือธาตุดิน ธาตุน้ำก็เหมือนกันธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำมันข้นน้ำมันเหลวน้ำตาน้ำเหงื่อ น้ำปัสสาวะ เนี่ยมันประกอบด้วยธาตุน้ำเหมือนกันธาตุน้ำนี่ก็ ถ้ามันไม่ได้รับ เราไม่ได้เติมลงไปมันก็จะเหือดแห้งไป อย่างคนเราเนี่ยขาดน้ำเจ็ดวันเราก็จะตายละ เราต้องมีเติมน้ำไปงั้นมันจะแห้ง ก็เหมือนน้ำ ห้วยหนองคลองบึงต่างๆที่โดนแผดโดน แดดเผามันจนมันแห้งเหือดแห้งหมดร่างกายเราก็เหมือนกัน เพราะร่างกายเราจะประกอบด้วยส่วนคือธาตุไฟไฟในร่างกายของเรา ที่มันจะเผากายนี้ให้มันโทรมให้มันแก่ แล้วมันก็จะช่วยเผาผลาญอาหารถ้าไม่มีธาตุไฟเนี่ย อาหารเราจะไม่ย่อยตอนนี้ก็คือตอนนี้เราก็ รู้ว่าธาตุไฟความร้อนในร่างกายนี่แหละ เราก็จะรู้ว่าอ๋อประกอบด้วยเนี่ย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมที่พัดจากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่าง ขึ้นข้างบน ลม ถ้าเราลมหายใจถ้าเราไม่มีลมหายใจเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้ ลมหายใจเราเรียกว่าสายใยชีวิต ขาดลมเมื่อไหร่นะ ไม่เกินสามนาทีสี่นาทีก็ตายละ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีประกอบกันด้วย สี่ส่วนแต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ วิญญาณธาตุที่มาเข้ามาอยู่ ตรง เข้ามายึดครองตรงนี้ แล้วก็มีอากาศธาตุไอ้ตัวหนึ่งที่เข้ามาอากาศธาตุก็คือเห็นไหม ในร่างกายในตับไตในปอดของเรา ในปอดของเราในกระเพาะ ในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะมี อากาศธาตุ อากาศธาตุตัวนี้ถ้าเราไม่มีอากาศธาตุเนี่ยตัวเราจะแข็งทื่อ แต่ตอนนี้เราจับตรงไหนมันก็ นุ่มก็นิ่มเดิน เดินไปได้อะไรได้เพราะเราจะมีมีอากาศธาตุที่มาแทรกในร่างกายของเรา ให้เรามีความยืดหยุ่น ถ้าเราไม่มีอากาศธาตุตรงนี้ตัวเราจะแข็งทื่อ พอธาตุธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุเข้ามายึด เพราะตอนนี้เรามาฝึกปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อจะให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆนะประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ให้เรารู้อย่างนี้รู้เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ วิญญาณธาตุเนี่ยเราเป็นธาตุรู้เราจะได้รู้ว่าที่เรามาอาศัยมันเนี่ยมันไม่มันไม่จีรังยั่งยืนนะ ธาตุทั้งสี่นี่มันก็ มีอายุการใช้งาน เราจะได้ไม่ไปยึดมันว่าพอมันพอร่างกายมันเป็นอายุไขของมันอ่ะมีความแก่ แล้วก็มีความเจ็บแล้วก็มีความตายให้เรารู้ว่าไม่ใช่ว่าเราแก่ พอเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราแก่ดูกระจกทำไมหนังเหี่ยว ย่นผมก็งอกมา ถ้าเราไม่พิจารณาเราก็จะรับไม่ได้โอ้ทำไมเราแก่อย่างนี้เราแก่ พอถึงเวลาเราเจ็บเจ็บไข้ปุ๊บทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นเราเราก็ตัดไม่ได้ พอใกล้จะตายแล้วโอ้ยตกอกตกใจว่าทำไมตาย นี่เราจะตายแล้วเหรออะไรเงี้ยพอเรามาฝึกปฏิบัติเราจะได้แยกธาตุได้ ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็คือประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นั่นเอง เราจะรู้ว่าถึงมันจะแก่แล้วมันเป็นของมันอย่างเนี้ย อ่าเพราะคุณสมบัติของมันก็คือมีความแก่ แล้วมีอ่า แล้วมีความเจ็บแล้วก็มีความตาย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราพิจารณาบ่อยๆนั่งคิดไป นั่งตรงเนี้ยบางคนก็ถ้าได้สมาธิยิ่งดีจะคิดเข้าไปสู่ใจของเรา แต่ถ้าบางคนสมาธิยังไม่ดีมันฟุ้งไปทั่วก็เอาเรื่องง่ายๆมาคิดอย่างเนี้ย พอรู้มันเป็นอนิจจังอนิจจังก็คือมันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไปอนิจจังทุกขัง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตา อนัตตานี่ก็คือไม่มีตัวไม่มีตนหรือมา บังคับบัญชามันไม่ได้ ให้เรารู้พิจารณารู้ไปอย่างเงี้ย รู้ไปรู้ไปรู้ไป จิตเราก็จะดิ่งไปดิ่งไปดิ่งไปมันก็จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณได้ตัวนี้ เราได้เข้า เข้าได้หลายทาง ให้รู้ว่า กายมันเป็นอย่างเนี้ยเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ ถึงแม้ว่าพอเรารู้อย่างเนี้ย เราจะเป็นคนแยกรูปแยกนามได้ เราให้รู้ว่ากายของเราเนี่ยคือ มีวิญญาณมาอาศัยอยู่ รูปที่มีวิญญาณอาศัยอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเรา ลมหายใจเราหมดมาธาตุไฟธาตุลมดับธาตุไฟดับจะเหลือแต่ธาตุน้ำเซาะธาตุดิน นี่ก็จะเหลือแต่ รูปที่ไม่มีวิญญาณอาศัยอยู่จะเอาไปเผาหรือจะเอาไปฝัง ให้เป็นอาหารสัตว์ ทิ้งไปก็ไม่มีรู้สึกอะไรเพราะมันไม่มีวิญญาณ มาอาศัยอยู่แล้วมันเป็นรูปที่ไม่มีวิญญาณจะไปทำอะไรไม่รู้สึกหรอกอย่างคนตายเนี่ย พอถึงเอาไปเผาไฟหรือไปฝังเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะมันไม่มีวิญญาณธาตุที่ไป อาศัยอยู่แล้วจะทำอะไรก็ได้หมด แข็งทื่ออย่างนั้นอะไรมันก็ไปตาม ของมันอย่างที่เราเคยแนะนำไปก็คือ ป่าช้าทั้งเก้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาบางคนที่ได้สมาธิดีแล้วเริ่มมีสมาธิดี ก็พิจารณาต่อเรื่องป่าช้าทั้งเก้า ยิ่งถ้าเรา ทรงฌานได้ดีวิปัสสนาเราแจ่มใสอย่างเงี้ย มันจะขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นเห็นไหมจากที่เราดูรูป ดูรูปดูรูป รู้พอดูรูปแล้วเอารูปนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ พอธาตุ ลมดับธาตุไฟดับมาเหลือธาตุน้ำสองธาตุดิน เราก็สามารถพิจารณาต่อได้เลยป่าช้าทั้งเก้า ตายหนึ่งวันสองวันสามวันมาถึงเก้าวันเป็นยังไงเห็นไหม พอจิตเราละเอียดมากขึ้นเราทรงฌานได้มากขึ้น เราจะพิจารณาได้ลึกขึ้นลึกขึ้น มันก็จะมา ต่อกัน เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันหาประมาณไม่ได้ ต่อเรื่องนี้ มันจะขยาย ลึกขึ้นลึกขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น จากเห็นไหมจากแค่เราพิจารณาแค่ร่างกายที่เป็นธาตุทั้งสี่เนี่ย เราก็จะถึงไปถึงป่าช้าทั้งเก้าได้ ป่าช้าทั้งเก้าเสร็จแล้วเราก็ไปพิจารณาต่ออะไร ก็คือวิปัสสนาญาณเก้าต่อถ้าเราจิตเราสงบมากขึ้นเห็นไหมเราพิจารณานั่งพิจารณาอย่างเงี้ยได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ให้เรารู้ว่าเนี่ยการ ทรงฌานเนี่ยมันดียังไง กว่าเรา ไม่ว่าอะไรก็ตาม ทรงฌานให้มันถึงฌานสี่ ถ้าได้ฌานสี่เนี่ย ถึงอุเบกขา เราจะรู้ตอนนี้เราก็จะดู ดูอะไรจากดูกาย ดูกายก็จะมา ดูเวทนาเวทนาคืออารมณ์ ตอนนี้พอเราได้ถึงฌานแล้วเราจะรู้ตอนนี้เราอารมณ์สุขหรืออารมณ์ทุกข์หรือถึงอุเบกขาเราก็จะรู้เนี่ยตอนนี้เราอารมณ์เฉยๆแล้ว พอเราได้ฌานสี่ ถึงอุเบกขานิ่งสงบอยู่ที่ศูนย์กลางกายสำหรับคนที่ทรงฌานได้นะ คนที่ทรงไม่ได้ก็พิจารณาอย่างที่บอกไปก่อน แต่ถ้าเราทรงฌานได้เนี่ยเราจะพิจารณาเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น เราจะรู้กว้างไกลขึ้นแล้วเราก็จะตัดได้ว่ากายนี้กับกายกับใจเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันจริงๆ ถึงตอนนั้นเราจะตายเราจะเจ็บเราจะ เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่แล้วมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของกาย เจ็บไข้ได้ป่วย รักษาหายก็หายไม่หายก็ตายไปก็รับได้เพราะเรามันเราไม่ได้ไปยึดมัน เราก็จะมีความสุข เราอยู่กับความทุกข์และไม่ทุกข์ก็คือแบบนี้อยู่กับความทุกข์และไม่ทุกข์ทุกข์ทุกข์จากอะไรอ่ะทุกข์จากการ ความแก่ เราแก่เห็นแก่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของมันอย่างเนี้ยเราก็อยู่กับความแก่ สมัยก่อนเราก็จะทุกข์ ว่าโอ้กายนี่มันแก่ทำไมเราแก่ผมเราร่วง เดี๋ยวนี้เราก็รู้แล้วถ้าเราเข้ายังอยู่ในสังคมอยู่อาจจะจะย้อมไปก็ย้อมไปไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้ไปยึดความสวยความงาม แต่เราก็รู้อ่ะถึงเวลาของมันนะมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยอ่ะ ถึงเวลาเราเจ็บป่วยเราก็จะรู้ร่างกายมันเจ็บป่วย อ่าไม่สบายก็ไปหาหมอไปรักษาไปตามอาการ ตายก็ตายอ่ะหายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไร ตาย ถึงเวลาตายเราตายอ๋อเราจะไปที่เราปฏิบัติขนาดนี้ละทานศีลภาวนาเรามีละ ไปดีแน่นอนเราก็ไม่กลัวความตาย พระพุทธเจ้าก็ตรัส ถ้าเรายังอยากจะเกิดอีกเราก็ต้องเกิดให้มันดีกว่าเดิมก็คือทานศีลภาวนานี่ ที่มันจะไปกับเราทุกภพทุกชาติตรงนี้ แต่ถ้าตอนนี้ชาตินี้ เรารักษาศีลได้ดีเรามีทานมีศีลมีภาวนาชาติต่อไป เราไม่ตกนรกแน่นอน แต่ชาติต่อชาติอีกชาติหนึ่ง เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่างน้อยๆให้เราปิดประตูอบายภูมิให้ได้ ก็คือพระโสดาบันอย่างน้อยๆเกิดแค่เจ็ดชาติ จากการที่เราไม่รู้ว่าเราจะเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้อีกกี่ภพชาติ ไม่มีไม่รู้จะมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วจะไปจบที่ไหน แต่นี่เรารู้ละเต็มที่อีกเจ็ดชาติหรือไม่ก็สามชาติหรือหนึ่งชาติหรือไม่กลับมาเกิดอีกเลย หรือเข้านิพพานไป ไปแดนบรมสุข ไม่มีทุกข์เลย ถ้าเราต้องเริ่มต้นก่อนถ้าเราไม่มีบันไดขั้นที่หนึ่ง นะถ้าเราไม่มีทานไม่มีศีล เราก็ไปไม่รอด ทานนี่ทำไมทานการให้นี่แหละ มันจะทำให้เราไปได้ถึง เสียสละ เข้าถึงนิพพานได้ศีลเนี่ยก็ต้อง เราก็ต้องปฏิบัติ รักษาศีลเนี่ยก็ถึงเข้านิพพานได้เหมือนกัน ภาวนา เราก็เข้าถึงนิพพานได้แต่มันต้องไปด้วยกันมีทานมีศีลมีภาวนามันยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยบาง เพราะวิปัสสนาญาณนี่แหละจะทำให้เรา เป็นปัญญาให้เขาเราให้เราเข้านิพพานไป ถ้าเราไม่มีบันไดขั้นที่หนึ่งเราไม่สามารถจะไปกระโดดไปบันไดขั้นที่สามที่สี่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเราไม่มีทาน ทานเนี่ยจะทำให้เราใจอ่อนโยนนะเป็นคนเสียสละ เห็นมีความเมตตา เมตตาตัวนี้คืออะไร ก็คือพรหมวิหารสี่ ถ้าเราไม่มีเป็นคนขี้ตนีทีเหนียวเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ของเราไม่ให้ใคร ไม่กระเด็นของคนอื่นเราจะเอาโลภะเต็มเต็ม ถ้าเราตอบอะไรที่เรายังมีโลภะอยู่เราจะก้าวต่อไม่ได้ ถ้าเรามีทานให้ทาน ตาม กำลังความสามารถของเราให้ให้ ให้คนที่ เขาต้องการให้คนที่เออ บางทีอุทกภัยวาตภัยต่างๆบริจาคตามกำลังของเรา ให้ไปตามตาม สถานการณ์ที่เราสามารถให้ได้ แต่ถ้าเราให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็อุเบกขาไปเราช่วยได้แค่ไหนแค่นั้น เราอย่าไปวิตกกังวลอย่าไปทุกข์ร้อน ช่วยเท่าที่ช่วยได้เพราะคนเราอ่ะ มีกรรมเป็นของตัวเอง เรา เราผู้ปฏิบัติอย่างเงี้ยเรารู้แล้วเนี่ยทานเนี่ยมันดีอย่างเนี้ยเห็นไหมทำให้เราจิตใจอ่อนโยนเห็นไหมทำให้เรามีพรหมวิหารสี่ พอ พอเรามีทานเห็นไหมเราก็จะมีศีลละศีลเนี่ยเห็นไหมจากที่เราจากการให้ทานเรามีพรหมวิหารสี่ละเราก็จะรักษาศีลได้ดี ศีลห้าข้อก็เคยอธิบายไปละ มีทานทำให้เรามีศีลนะจิตเราจะละเอียดขึ้น ทีนี้เรามานั่งสมาธิอย่างนี้ เราจะทรงฌานได้ดีเพราะจิตเราอะ มีแต่ความเมตตา เพราะว่านั่งไปปุ๊บเราไม่คิดอะไรเพราะจิตเราเย็น จากการที่เราให้ทานรักษาศีลมาก่อน จิตเราจะเย็น ไม่มีสิ่ง ไม่ดีเข้ามาเจือปนเราที่เรามี นิวรณ์ที่เราติดนิวรณ์ก็เพราะเนี่ยเรามีเราไม่มีการเสียสละ ไม่มีการให้ทานไม่มีการรักษาศีลเราก็ติดยังอยู่ในความโลภ เห็นไหมเพราะเราไม่มีทานเนี่ยเราก็ยังเกิดความโลภอยู่นู่นก็ของเรานี่ก็ของเรา ถ้าเรารู้จักให้เรารู้จักเสียสละอย่างเงี้ยพอเรานั่งปุ๊บเราจะไม่คิดเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่ เห็นไหมว่ามันดีอย่างนี้นี่เองการให้ทาน เราก็จะนั่งสงบได้ไว ไวนั่งสงบ ศีลดีเห็นไหมศีลดีเห็นไหมทานแล้วก็มีศีลพอศีลดีอย่างเงี้ย พอนั่งเราก็จะสงบได้ง่าย พอศีลดีเราก็จะมีสมาธิดี พอสมาธิดีเราก็จะมี ทรงฌานได้ดีแล้วก็จะวิปัสสนาญาณได้ดีเราก็จะได้มรรคได้ผล มันมีแต่ของดีทั้งนั้นอย่าไปคิดว่าไม่ดีไม่เอา ให้ทานนี่มีแต่เสีย เรามีแต่ได้เราไม่ได้เสียอะไรเลยจากการให้ทาน อันนี้ก็คืออย่างที่บอกทานศีลภาวนาเนี่ยมันต้องคู่กัน ภาวนาแล้วพอเรานิ่ง ยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณเราก็จะแจ่มใสวิปัสสนาญาณจะแจ่มใส พิจารณาอะไรมันก็จะเห็นตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสอะไรคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เคยแนะนำกันไป เอามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆจิตเราก็จะเข้าถึง ซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้า เราตั้งใจมาปฏิบัติมาเพื่ออะไร เพื่อมาพ้นทุกข์ พอปฏิบัติเสร็จเราก็จะได้อะไร เราก็จะมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าคือ ให้มารู้อริยสัจสี่นะความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ก็คือทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ว่าทุกข์ เรารู้หรือยังทุกข์มันไม่ใช่รู้แต่เป็น ทุกวันนี้คนเรา รู้จักแต่เป็นทุกข์แต่ไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ที่เราเคยแนะนำกันไปละ นิโรธพระพุทธเจ้าก็บอกทุกข์นี้ดับได้ แต่เป็นการดับชั่วคราว แต่ถ้าจะให้ดับ ถาวรก็คือมรรค มรรคคือมีองค์แปดพระพุทธเจ้าก็ตรัสละถ้าปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ตราบนั้นพระอรหันต์ไม่หมดไปจากโลกนี้ให้เรามาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด หนทางแห่งการดับทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิบัติไปทานศีลภาวนา สำหรับคนที่ ยังไม่ได้สมาธิก็พิจารณาตามเนี่ยค่อยๆคิดไป พอคิดพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะจิตเรามันก็จะเย็นลงเย็นลงเย็นลงจากที่เราทรงฌานไม่ได้เราก็จะทรงฌานได้ แต่ว่าคนที่ทรงฌานได้นะมันจะยิ่งเห็น เห็นรู้เห็นตามความเป็นจริง จิตเราก็จะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง ความคิด ที่เราคิดมา คิดในทางธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว้างขวางขึ้น รู้มากขึ้น เราก็จะตัด สังโยชน์ได้ แนบแน่นขึ้น พอเราพิจารณาถึงตอนนี้ละ เราก็จะมาดูสังโยชน์ของเรานะพระโสดาบันเนี่ยคุณสมบัติพระโสดาบันก็คือ ละสกายทิฏฐิพอเราทรงฌานได้เรารู้ว่า กายนี้ไม่ใช่ของเราจริงๆนะ เราต้องให้ได้ฌานสี่ก่อนอุเบกขาก่อนถึงจะยกจิตขึ้นมาพิจารณา ไม่ใช่ว่าทรงฌานยังไม่ได้ได้พระโสดา เพ้อไปว่าตัวเองได้โสดาบันได้สกิทาคามีได้อนาคามี ทรงฌานยังไม่ได้เลยแล้วจะไปได้อะไรใช่ไหม ตราบใดที่ทรงฌานสี่ไม่ได้อย่าหวังว่าจะได้ พระโสดาบัน ถ้าเราได้ฌานสี่เนี่ยทำไมถึงได้พระโสดาบันเพราะฌานสี่เนี่ยเราสามารถละสกายทิฏฐิได้ ก็คือให้เข้าไปรู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราจริงๆนะ นะ เราอยู่กับมันได้ถึงเวลา แก่เจ็บตายเรารับได้นั่นก็คือเรารู้ไปถึง ร่างกายของเราเนี่ยนะ พอเราตรงนี้เราก็ละสกายทิฏฐิ ให้รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของกายนี้ นี่คุณสมบัติข้อที่หนึ่งของพระโสดาบัน คุณสมบัติข้อข้อสองพระโสดาบันไม่วิกิตอิจฉาคือไม่ลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ลังเลสงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่ลังเลสงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เราปฏิบัติแล้วเราพ้นทุกข์จริงๆไม่สงสัยในสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่จริงเราก็รู้ละ เราก็ได้คุณสมบัติสองข้อพระโสดาบันละ ข้อที่สามคือศิลปตะปามาสพอถึงตรงเนี้ย เราก็จะรู้แล้วว่า ผลย่อมมาแต่เหตุเราจะเชื่อแล้วว่าเราจะไม่ไปเชื่อมงคลข่าวลือต่างๆเราจะไม่เชื่อว่าอะไรมาดลบันดาลให้เราสุขหรือทุกข์ เรารู้แล้วว่าเอาผลมาจากเหตุทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราจะไม่ไปเชื่อหมอดูเราจะไม่เชื่อเจ้าเข้าทรงต่างๆเราจะไม่ไป ไหว้ สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขาว่ากันนะต้องไปขอตรงนู้นตรงนี้จะได้ มีสมัยหนึ่งฮิตกันเหลือเกิน ไปขอ เทพทันใจ ได้อะไรได้ดังใจเราเห็นไหม ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเราจะไม่คิดอย่างนั้น ถ้าขอได้ในโลกนี้ไม่มีคนจน มีแต่ใครก็รวยหมด เพราะว่าปฏิบัติไปขอถ้าขอได้เป็นไปไม่ได้ที่จะขอได้ เพราะทุกวันนี้ก็คือ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่เรา ไม่ได้ทำไว้ก่อน ผลย่อมมาแต่เหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปฏิบัติไป เนี่ย ทานศีลภาวนา แล้วเราจะได้ตามที่ใจปรารถนา แต่เราอย่าไป อยาก อย่าไปอยากว่าอยากจะได้ไวๆนะตอนนี้ก็ดูลมหายใจไปก่อน ดูลมเข้าดูลมออก เอาแค่นี้ไปก่อนถ้าคนยัง ไม่ได้สมาธิ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยึดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา